เรียกได้ว่าเห็นแล้วต้องร้องว้าวกันเลยล่ะค่ะสำหรับอดีตนักแสดงตัวแม่มากความสามารถ อย่างปลาโกมารทัศน์หรือเป็นที่รู้จักปลาบลา บลา ที่ล่าสุด ปังปุริเย่เฉิดฉายออร่ามาในชุดเดรสสั้นสีฟ้าน้ำทะเล สะพรึง ร่วมเดินพรมแดง ในงาน MAYA Awards สองพันยี่สิบ พร้อมอัปเดตซิงเกิลใหม่ล่าสุด หลังจากที่ปล่อย เอ็ม วี ในเพลง เธอมีค่าแต่เธอไม่มีสิทธิ์ รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ดีใจมากเลย เพราะว่าไม่คิดว่าจริงๆไม่ไม่คาดหวังว่าจะมีงานในปีนี้นะคะ แต่ก็ประเทศไทยเราก็ดูแลนะคะสาธารณสุขดูแลเกี่ยวกับเรื่องโควิดได้ดีมากเลย ก็เลยทำให้เกิดงานนี้ขึ้นก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ก็เพิ่งปล่อยเพลงชื่อเธอมีค่าแต่เธอไม่มีสิทธิ์นะคะ ก็ตอนนี้คิดว่ากระแสก็ดีใจมากๆเลยปล่อยมาสี่วันก็มีคนเข้าไปดูกันพอสมควรแล้วนะคะ
ถือว่าเป็น feedback ที่น่าพอใจใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะว่าเพลงนี้จริงๆแล้วเป็นเพลงที่เอ่อ เอ่ออยากจะให้ทุกคนที่ผิดหวังกับความรักนะคะ เข้มแข็งแล้วก็หันมารักตัวเองกันให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าหลายๆคนที่ผิดหวังกับความรักเนี่ย บางคนก็ไปทำร้ายตัวเองบ้าง ซึ่งไม่ไม่ไม่อยากให้ไปคิดแบบนั้นนะคะ เพราะว่าในชีวิตของคนเราเนี่ยยังมีสิ่งดีๆอีกมากมายนะคะที่ที่เราที่มันที่ที่ดีที่เราหันไปอยากให้เราหันไปสนใจนะคะ เพลงนี้ก็ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่ออยากจะให้กำลังใจแล้วก็ฝากให้คนที่กำลังผิดหวังหรือว่าท้อแท้ในชีวิตเนี่ยได้เข้มแข็งขึ้นนะคะ ก็ตอนนี้ก็เพิ่งจะปล่อยเพลงเธอมีค่าแต่เธอไม่มีสิทธิ์นะคะ ซึ่งมิวสิกวิดีโอเนี่ยก็ถ่ายทำที่แคลิฟอร์เนียนะคะ ไปถ่ายทำที่ทะเลทรายเลยนะคะ หลังจากตอนนั้นก็ที่อเมริกาเริ่มล็อกดาวน์แล้วนะคะ ได้หนึ่งอาทิตย์ก็รีบไปถ่ายกันแล้วก็กลับมานะคะ ก็กลับมาทันนะคะ
พี่พี่พี่เล่นเองด้วยใช่ไหมครับพี่ปา
เล่นเองค่ะมิวสิกวิดีโอเนี่ย จริงๆตอนที่ไปถ่ายมีมีคนทำงานแค่ สามสี่ คนเอง เพราะว่าทีมใหญ่ก็ไปไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าที่อเมริกาเริ่มล็อกดาวน์แล้วนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝากเพลงนะคะ เธอมีค่าแต่เธอไม่มีสิทธิ์นะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่ อยากจะให้คนที่อกหักนะคะ เป็นเพลงได้เข้มแข็งขึ้นแล้วก็รักตัวเองนะคะ แล้วก็คิดแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ อย่าไปคิดว่าเราอกหักครั้งนี้แล้วชีวิตเราจะไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ แล้วก็เพลงตอนนี้เพลงเธอมีค่าแต่เธอไม่มีสิทธิ์นะคะ ก็ on air แล้วนะคะที่ YouTube แล้วก็มีที่ JOOX นะคะ Spotify แล้วก็ Apple นะคะ แล้วก็ TikTok ก็มีด้วยนะคะ ยังไงขอฝากลองเข้าไปฟังกันดูนะคะ